ขอโทษ ล้อเล่นล้อเล่น ถูก คำว่าแรดนี่ขยายคำว่าแก่ เนาะ ไม่ใช่แรดเฉยๆ โอเคขอโทษพูดคำไม่สุภาพ
เหมือนกับคำว่าชิบหายหรือเปล่าคะ
ฮะ
ขยายเหมือนกับคำว่าชิบหายหรือเปล่า แปลว่า very very much
ร้อนก็ร้อนชิบหายอะไรประมาณนั้น ร้อนมาก เอ้าเดี๋ยว เพราะอยู่มานาน เพราะว่าแก่แล้ว แล้วอาจารย์ฟังดีๆเพราะเป็นครูภาษาไทย อ้าว คนพวกนี้จะมารู้เรื่องอะไรที่มันเป็น วรรณศิลป์อะไรเงี้ยเท่าผมได้ไงเอาเดี๋ยวฟังต่อไป เพราะนั้น ผมจึงให้เหตุผล ว่า คณะกรรมการเลือกคำขวัญสำนวนนี้ชนะเลิศ เพราะ เป็นคำขวัญที่สั้น กระชับ ใช้คำง่ายๆแต่ความหมายดีเหลือเกิน เอาไม่เชื่อฟังอีกครั้งหนึ่งสร้างความรู้สู่สากล สร้างคนคู่คุณธรรม เมื่อเช้าบอกแล้ว เดี๋ยวเชิญ คุณประจวบชัยสารมาเป็น นายกสภามหาวิทยาลัยในเวลาที่เรากำลังจะขยายการศึกษาของรามคำแหงไปสู่สากล เพราะนั้น นี่คืออะไร ปณิธานของรามคำแหงเมื่อมาถึงเวลานี้แล้ว ต่อจากนี้ไป เราก็จะสร้างความรู้สู่สากล และเราก็จะสร้างคนคู่คุณธรรม ผมดีใจที่อาจารย์ทั้งหลายบอกว่าอาจารย์เรียน อายุ600ไปแล้ว แล้วเอสกันทุกคนใช่ไหม ใครยังอยู่บ้าง ไม่มีเนาะแปลว่า เมื่ออาจารย์เรียนครบทุกวิชา สภามหาวิทยาลัย ที่มีนายประจวบชัยสารนั่งหัวโต๊ะอยู่เนี่ย เขาอนุมัติปริญญาให้อาจารย์แน่ สุดท้าย ในบทบรรณาธิการบอกว่าข่าวรามคำแหงขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งต่อวินัยชัยมูล เจ้าของคำขวัญที่ชนะเลิศในครั้งนี้ คำขวัญเนี่ยว่ากันจริงๆเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราเรียกกันว่าร้อยกรองนี่แหละ นะแต่ว่า เป็นสั้นๆแล้วก็ยังไม่เป็นรูปแบบใด ยังไม่เป็นกาบเป็นกลอนเป็นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกอาจารย์ทั้งหลายว่า อาจารย์ลองสังเกตถ้อยคำเหล่านี้ ที่มันเป็นคำขวัญของ โรงเรียนของ วิทยาลัยของมหาวิทยาลัยต่างๆรวมทั้ง ข้อความที่ เราดูจากสปอตโฆษณา ทางโทรทัศน์ อ้าวอาจารย์ที่ไม่เคยสนใจสปอตโฆษณาเนี่ย นับแต่วันนี้ อาจารย์กลับไปนะอาจารย์ดูสปอตโฆษณา แล้วอาจารย์จะเห็นอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ถ้อยคำ ขนมปังยี่ห้อหนึ่งมันชื่ออะไรอันปัน อันปัน กินกับอะไรก็อร่อยเห็นมาโอ้มันคิดขึ้นมาได้ไงอ่ะกับอะไรก็อร่อย ฝันให้ไกลไปให้ถึง เป้าหมายมีเอาไว้ พุ่งชน เห็นมาไม่ใช่ค่อยๆเข้าไปหาเราต้องพุ่งชน อะไรกระทิงแดง ใช่ป่ะ อ้าวอาจารย์ดูสิ โฆษณาที่ มีพ่อคนหนึ่ง มันก็อุ้มลูกไปรักษา ใช่ป่ะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นพ่อที่ดีที่สุด แต่เขาก็เป็นพ่อที่รัก เธอมากที่สุด โอ้ยดูแล้วขนลุก แล้วเขาบอกเรื่องนี้เรื่องจริงนะ เรื่องจริงที่เมืองจีน คน ผู้ชายที่เป็นพ่อนะเป็นใบ้ เพราะฉะนั้นสปอตชุดนี้เขาเรียก Silent Man นะ เป็นใบ้แต่ว่ารักลูกมาก เวลาลูก ประสบเหตุที่ต้องเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล หมอไม่รับเพราะ ต้องใช้เงินมากเหลือเกิน เขาบอกเขามีบ้านนะ อาจารย์นึกออกไหมมีบ้านนะเขายินดีขายบ้านเขายินดีไปนอนกลางถนนเพื่อเอาเงินมารักษาลูกเขาเมื่อขายบ้านก็ยังไม่พอ เขาก็บอก เอางี้ เขาจะไปขอรับ บริจาคจากผู้ที่เมตตาและปรากฏว่าคนเขาเมตตาเป็นอันมากคนเขาสงสาร ในที่สุดมารักษาลูกหาย ไม่รู้ผมอาจจะเล่าไม่ได้ดีเท่ากับที่เขาทำจริงๆอาจารย์ไปดู นะ ดูแล้วอาจารย์สังเกตถ้อยคำ ผมว่า สปอต ถ้อยคำที่ใช้ในโฆษณาโดยเฉพาะยิ่งทางโทรทัศน์เนี่ย น่าสนใจมาก ผมกำลังจะยุให้ <laughs> สำนักเทคโนโลยีการศึกษาของเราเนี่ย จัด ให้รางวัลสปอตโฆษณาดีๆอ้าว รามคำแหงให้รางวัลใครก็อยากได้ถูกป่ะ แล้วเราก็ส่งเสริมตรงนี้ อาจารย์คิดดูซิสปอตโฆษณา อย่างที่เขาบอกว่า คนไทยเรา นับถือคนที่สูงอายุกว่า แล้วคนไทยเรียกคนนอกบ้านเหมือนคนในบ้าน อาจารย์นึกออกไหม เรียกป้าเรียกน้าเรียกลุง เรียกพี่เรียกน้อง แล้วสปอตเนี้ยอาจารย์อย่าว่างั้นนี้ผมชอบมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม ไอเด็กที่มันไหว้ยายอะยายที่ขาย ขนมห่อห่ออะ แล้วดูมันไม่มีเงิน ยายหยิบให้โหมันไหว้สวยแล้วตอนหลังไอ้คน ไอ้เอเจนซี่โฆษณาเนี่ยมันไปตัดอีตรงไหว้เนี่ยออก ผมโกรธผมกะจะให้รางวัลมาละ แท็กอวอร์ดไง ที่ข้างนอกเขาก็มี แต่มันตัดตรงนี้ออกโอ้มันไหว้สวยมากเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกลูกศิษย์ว่าอยากดูคนไหว้สวยเนี่ยไปดูแล้วสปอตโฆษณาเนี่ยอาจารย์ ทำไมเราไม่ ทำอะไรที่มันเป็น เป็น วัฒนธรรมไทย นะ เช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ให้อะไรเนี่ย มันไหว้หน่อยได้ไหม เพราะไม่มีสปอตอย่างนี้ไงผมพยายามทำตัวเป็นตัวอย่างอาจารย์ใครให้อะไรผมเนี่ยผมไหว้แล้วไม่ต้องกลัวอายุสั้นอาจารย์อายุยืนเพราะผมไหว้นั้นผมขอบคุณผมไม่ได้แสดงความเคารพอาจารย์ เอาให้ทราบไว้ ว่าคุณแม่ผมเนี่ยสอน ผู้ใหญ่ให้อะไรเนี่ย ขอบคุณนะลูกและอย่าขอบคุณเฉยๆยกมือไหว้ด้วย เวลาไปรับประทานอาหารกับใคร ใครเขาตักอาหารให้ แล้วไม่ยกมือไหว้เนี่ยกลับมาคุณแม่ จัดการ ว่าทำไม นะ อ้างว่ากำลังถือช้อนอยู่ท่านก็บอกก็วางสิ ทำไมต้องถืออยู่ตลอดเวลา วางแล้วก็ไหว้เสีย เฮ้ยอาจารย์ผมใช้คำว่า ขอโทษนะอย่าหาว่ามาลำพึงลำพัน ถ้าผมจะเป็นคนที่ดู ดีดูอะไรเนี่ย ต้องนึกถึงคุณแม่ คุณแม่ สอน แต่คุณแม่ผมถึงแก่กรรมไป20 กว่าปีแล้ว ผมสอนอยู่ที่เนี่ย แล้วแม่สั่งว่า ไม่ต้องบอกใคร มันมีพี่น้องหลายคนใช่ไหม จัดการทำไปเสีย ถามว่าทำไม ไปรบกวนเขา โอ้โห โอ้โหแม่นี่ยอดเยี่ยม แล้วเราทำตามที่แม่บอกก็โอเคเรียบร้อย โอเคอาจารย์ กำลังจะ บอกอาจารย์ว่า วันนี้อาจารย์กลับไปเนี่ย อาจารย์ไปทำการบ้านมาส่ง <laughs> สักหนึ่งชิ้น เดี๋ยว อาจารย์อย่าเพิ่งอะไร อย่าเพิ่งใจร้อน นะจริงๆบอก 2-3 ประโยคอาจารย์ก็ทำได้แล้ว แต่ อาจารย์ฟัง หนึ่ง ผมไม่เชื่อว่าอาจารย์จะทำได้ดี ถ้าบอก 2-3 ประโยคนะ ประการที่สอง ผมต้อง บอกก่อนสิว่าทำยังไงถึงจะทำได้ดีศิลปะการประพันธ์ เนาะแต่ จะบอกอ้าวแล้วทำไมไม่ให้แต่งกลอนเดี๋ยวสิมีเหมือนกันแต่อาจารย์ฟังผมก่อน อาจารย์ มี นักเขียนอยู่คนหนึ่ง เป็นนักเขียนชาวอเมริกัน มันชื่อ เออร์เนส ใช่อาจารย์เออร์เนส เฮมิงเวย์ ผมพูดถึงนักเขียนคนนี้ทำไม ให้ข้อมูลนิดนึง มันเป็นนักเขียนชาวอเมริกันที่เขียนหนังสือออกมาแล้วเนี่ย ขายดี ภาษา อังกฤษเรียกว่า best seller อาจารย์ฟังไว้ best seller ก็อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยถือว่า best seller แล้วก็ของนักเขียนอีกหลายๆคน ขายดีเขียนเรื่องสั้นเขียนนวนิยายเขียนบทความ แล้วที่สำคัญก็คือว่า มันได้รางวัลโนเบล รางวัลโนเบลไม่รู้ผมจะบอกอย่างว่าประเทศสวีเดนเป็นคน บอกแล้วใช่ไหมประเทศสวีเดนเป็นคนคิดรางวัลนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นรางวัลที่คนทั้งโลกอยากได้มีสาขาอะไรต่างๆรวมทั้งสาขา วรรณกรรม นะในแต่ละปีแต่ละปีก็จะมีนักเขียนรางวัลโนเบลเนี่ย ก็มีปรารภกันว่านักเขียนไทยเนี่ยจะได้รางวัลโนเบลบ้างไหมอะไรเนี่ย ก็ยัง ไม่ปรากฏแล้วในวงการวรรณกรรมก็พูดกันว่าเฮ้ยน่าจะอีกนานเนาะเพราะว่าหนึ่งเราก็คงต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยหรือเป็นภาษาไทยแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษก็มีนักเขียนหลายคนพยายามอยู่อะไรอยู่ เอาแต่ว่าไอ้เจ้า เฮมิงเวย์เนี่ยมัน เป็นนัก